เตานี้เป็นเตาที่3ของการเผาถ่านณจุดนี้ แต่เป็นเตาที่4ของการเริ่มเผาถ่านนะเพราะว่าเตาแรกก็คืออยู่ที่สระอยู่ที่นา น้ำมันท่วมก็เลยย้ายมาตรงนี้ เตานี้ เผาได้3ครั้งทั้งครั้งนี้ด้วย ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะจากหลังคาที่เป็นสแลน กันฝนไม่ได้ก็เลยเอาสังกะสีมามุง ให้มันกันฝนได้เพราะว่าปัญหาเยอะเวลาฝนรั่วใส่ก็ถ่านก็ดับ ไฟก็ดับ รั่วใส่เตาถ่านเรา ตอนนี้ ไม่ได้ ถ่ายทำการวางไม้ให้ดูก็วางแบบปกตินั่นแหละที่เคยทำ เพียงแต่ว่าปรับปรุง ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คือใช้เหล็ก ฉากหรือเหล็กอะไรก็ได้แข็งๆหน่อย ตัด เป็นต้นท่อนวางขวางแบบแนวทางเดียวกับไม้เนี่ย วางข้างล่าง แล้วใช้สังกะสี ที่ใช้งานแล้วที่ไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ ที่เป็นชิ้นๆที่แหลกๆหน่อยก็วางไว้ข้างล่างวางพาดเหล็ก ที่เราวางไว้ทับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งพาดแต่เหล็กนั่นแหละ เหตุผลที่ทำเช่นนั้นเพราะว่าอยากจะให้ สังกะสีที่เราวางด้านบนเนี่ยไม่ชำรุดมากเกินไปเพราะว่าไฟมันจะเลียเปลวไฟจะเลีย จนกระทั่งมันผุขาดไปได้ง่ายๆก็เลยใช้สังกะสีที่มันโดนไฟเลียแล้วนะ ไว้ด้านล่าง เหล็กที่พาด ปากเตานี่ก็ให้เสมอ กับระดับ พื้นนะระดับพื้น เพื่อที่จะ เอาสังกะสีวางพาดเพราะเรา ทำครั้งที่แล้วเนี่ยทำเป็นหลังเตา เวลาเราไม่อยู่เนี่ยสังกะสียุบตัวลงไปมันก็เพเยอ ทำให้มีช่องว่างของอากาศ ทำให้อากาศเข้าไปเยอะแล้วก็ทำให้ ไม้ของเราเผาไหม้ มากเกินไป แล้วเราก็ไม่ได้มาดูถ้าหากเราไม่มาดูเลยมันก็จะเผาไหม้เหมือนเราเผาไม้เผาอะไรเนี่ยกองไม้กองอะไรมันก็ไหม้ไปหมด ไหม้ไปเรื่อยๆจนหมด ตอนนี้ ก็มาทำแบบนี้โดยเอาสังกะสี ค่อนข้าง ดีอ่ะมาวางไว้ทับไว้ด้านบนอีกชั้นหนึ่ง แต่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นสังกะสีเก่าแล้ว มันจะเป็นสองชั้น แล้วก็ ไม้ที่ทับไว้ข้างบนนี่ก็คือ การสังกะสีโก่งเฉยๆไม่ได้มีเหตุผลอะไร แล้วก็ดิน กบขอบสังกะสีชั้นบนเนี่ยให้สนิทไม่ให้ควันออก ก็น่าจะดีกว่าครั้งก่อนๆนะ วิธีการเช่นนี้ เดี๋ยวควันไม้เรายังไม่ได้เอาเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มเผา ควันก็ออก ควันถ่านเตาถ่านก็ติดแล้วล่ะควันออกทั้งสองปล่อง